สวัสดีครับนี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง ตามล่างูเห่าสีน้ำเงิน อุ๊งอิ๊งควงเศรษฐานำทัพใหญ่เพื่อไทยถล่มบ้านใหญ่พิษณุโลกที่ครูใหญ่เนวินมอบให้ดูแล2เขตจอมเก่านิยมช่างพินิจสู้ไม่ถอย ยุทธการตีงูเห่าอุ๊งอิ๊งนำทัพใหญ่เพื่อไทยปิดล้อมบ้านใหญ่พิษณุโลกนิยมช่างพินิจที่ครูใหญ่เนวินมอบให้ดูแลเขต1และเขต4แพ็คคู่เวทีที่2อุ๊งอิ๊งจับมือเศรษฐาปลุกยุทธศาสตร์310เสียงคว่ำเผด็จการลงโทษงูเห่าสีน้ำเงินบ้านใหญ่พิษณุโลกปักหลักสู้ไม่ถอย วันที่ 12 มีนาคม 2566 นางสาวแพทองธารชินวัตรและนายเศรษฐาทวีสินนำทัพเพื่อไทยบุกไปเปิดเวทีปราศัยที่อาคารวังเป็ดร่วมใจอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกในช่วงเที่ยงและเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่สวนกลางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในช่วงเย็นทั้งสองเวทีของพรรคเพื่อไทย มีเป้าหมายเดียวคือปฏิบัติตามล่างูเห่าที่ชื่อนิยมช่างพินิจอดีตสสพิษณุโลก4สมัยและว่าที่ผู้สมัครสสพิษณุโลกเขต4พรรคภูมิใจไทย ปัจจุบันนิยมลาออกจากพรรคเพื่อไทย มาสังกัดพรรคภูมิใจไทยโดยเนวินชิดชอบมอบหมายให้ดูแลเขต1อำเภอเมืองพิษณุโลกและเขต4อำเภอบางระกำ ทั้งอุ๊งอิ๊งและเศรษฐาได้มาให้กำลังใจและให้ความมั่นใจแก่พิมพิชาชัยสุภกิจเจริญเพื่อโค่นนิยมช่างพินิจบ้านใหญ่บ้านบางระกำส่วนเขต1พรรคเพื่อไทยส่งนักธุรกิจหญิงใหม่ณัฐรัชชามพูนนท์ลูกสาวเปรมฤดีชามพูนนท์นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก5สมัย ลงสนามชนปาล์มบวรเดชล่าแหล่ง เด็กปั้นของครูใหญ่เนวินชิดชอบ พิษณุโลกไม่ใช่ที่มั่นของทักษิณจึงเป็นเหตุให้อุ๊งอิ๊งต้องควงเศรษฐามาปราศัยเพราะมีเป้าหมายอยู่ที่บ้านใหญ่บางระกำและสร้างกระแสแลนด์สไลด์ นิยมช่างพินิจเจ้าของบริษัทช่างพินิจเอนจิเนียริ่ง 2539 มีฐานเสียงอยู่ในอำเภอบางระกำและอำเภอบางกระทุ่ม ลงสมัครสสพิษณุโลกเขต 4 มาตั้งแต่ปี 2548 ได้เป็นสสมา 4 สมัยแล้วในสีเสื้อไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทย ปลายปี 2563 นิยมส่งหลานสาว ยลดาช่างพินิจลงสมัครนายกอบจ.พิษณุโลก ตอนแรกจะใช้ชื่อทีมเพื่อไทย โดนทางพรรคห้ามใช้ จึงเปลี่ยนมาเป็นทีมคนรักพิษณุโลก แต่ก็แพ้นายกอบจ.คนเก่า ได้มา 140,000 คะแนน จากนั้นนิยมก็เริ่มเหินห่างจากพรรคเพื่อไทย และเปิดตัวกับพรรคภูมิใจไทย ที่งานวันเกิดครูใหญ่เนวิน ช่วงต้นเดือนตุลาคม 2565 คู่แข่งของนิยมคือพิมพชา ชัยสุภกิจเจริญ หรือชื่อเดิมนามสกุลเดิม ปานทิพย์ สุภกิจเจริญ อดีตสอบจ.พิษณุโลกเขตอำเภอบางระกำ เมื่อปี 2554 นายจุติไกรฤกษ์แม่ทัพประชาธิปัตย์ได้ส่งปานทิพย์ลงสมัครสสพิษณุโลกเขต 4 ชนกับนิยมในสีเสื้อเพื่อไทย ปรากฏว่านิยมได้ 43,177 คะแนน ส่วนปานทิพย์ได้ 39,559 คะแนน ปี 2562 พิมพิชาหรือปานทิพย์ไม่ได้ลงสมัครสสฝ่ายนิยมจึงโกย 40,252 คะแนนเข้าป้ายสบายๆ ด้วยเหตุนี้ นิยมจึงมั่นใจฐานเสียงที่สั่งสมมาตั้งแต่สมัยเล่นการเมืองท้องถิ่น จนถึงระดับชาติรวม 23 ปี อาถรรพ์เมืองสองแคว เลือกตั้งปี 2566 เพื่อไทยเชื่อมั่นว่า ขายแพ็คคู่ อุ๊งอิ๊งและเศรษฐา จะทำให้ได้เก้าอี้สสพิษณุโลกมากกว่าเดิม และหวังถึงแลนด์สไลด์ อย่างที่บอกว่าสนามเมืองสองแควอาจมีอาถรรพ์สำหรับทักษิณชินวัตรไม่เคยชนะยกจังหวัดสักครั้งนับตั้งแต่ยุคไทยรักไทยและเพื่อไทย ปี 2548 ยุคทักษิณฟีเวอร์หรือแลนด์สไลด์ไทยรักไทย ปรากฏว่าสนามพิษณุโลกพรรคไทยรักไทยได้ 4 ที่นั่งจาก 6 ที่นั่ง โดยพรรคประชาธิปัตย์ได้ 2 ที่นั่ง ปี 2554 ยุคยิ่งลักษณ์ฟีเวอร์ แต่พรรคเพื่อไทยกลับตกต่ำที่เมืองสองแควได้ 2 ที่นั่ง จากทั้งหมด 5 ที่นั่ง ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ได้ 3 ที่นั่ง สมัยที่แล้ว สสพิษณุโลกจำนวน 5 คน มีคนหน้าใหม่ถึง 3 คน เหลือคนหน้าเก่าพรรคเพื่อไทยแค่ 2 คน และไม่มีสสสังกัดพรรคประชาธิปัตย์แม้แต่คนเดียว สนามเลือกตั้งพิษณุโลกปี 2566 จะเป็นการต่อสู้ที่สนุกมาก เพราะทั้งเพื่อไทย ประชาธิปัตย์ ก้าวไกล ภูมิใจไทย พลังประชารัฐ และรวมไทยสร้างชาติ ต่างทุ่มสรรพกำลังเข้าชิงเก้าอี้สสกันอย่างเต็มที่ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ